โอเคค่ะแม่แม่ สวัสดีจ้า สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ชื่นใจหน่อย ขอบคุณค่ะ โห ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าหนูเพิ่งหายยังหายไม่ดีเลย เพิ่งจะแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ด้วยนะคะ วันนี้หนูดีใจมากที่ได้มาสระบุรีนะคะ อีกครั้งหนึ่ง อ่า ครั้งแรกนู่น หนูจำได้ว่าเป็นครั้งแรก เป็นต่างจังหวัดครั้งแรก นะคะ ที่เอ่อมาไกลแล้วก็ได้มาเล่น ก็คือที่สระบุรีนี่แหละค่ะ เป็นความทรงจำของหนูเลย ที่จำได้ว่าการมาเล่นคอนเสิร์ตครั้งแรกอยู่ที่จังหวัดสระบุรี จนมาถึงวันนี้อะค่ะ หนูก็ไปมาเกือบทั่วหมดแล้วค่ะ เกือบทั่วนะ แต่ยังไม่ทั่วนะคะ แต่ยกเว้นภาคไกลๆ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้ที่ยังไม่มีเวลาไปนะคะ ส่วนภาคกลางเนี่ยออกแทบทุกคืนเลยค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ดีใจมากที่ได้มาสระบุรีอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนูต้องขอขอบพระคุณมากๆ มากๆนะคะ พี่โย เจ้าของร้าน ขอเสียงปรบมือให้พี่โยหน่อยจ้า พี่โยอยู่ตรงไหนคะ สวัสดีค่ะพี่โย โหสวยมากแล้วก็จัดกิจกรรมน่ารักมากนะคะ ก็เป็นวันสำคัญนะคะ เป็นวันแม่แห่งชาติ หนูก็ขออวยพรให้กับคุณแม่ทั้งหลายๆท่าน ทั้งที่อยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ทั้งที่อยู่ทางบ้านแม่ๆของหนูทุกคนเลย <laughs> ก็ขอให้มีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ อ่า แล้วก็วันนี้นะคะ ถือว่าเป็นวันดีมากๆนะคะ หนูเองก็
ขอบคุณครับขอบคุณที่สนับสนุนช่องนะครับ
ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ให้กับแม่ๆทั่วประเทศไทยเลยค่ะ งั้นฟังเพลงเพราะๆต่ออีกสักหนึ่งบทเพลงค่ะ ทำไม เดือนข้าง แรม ถึงแรม ลา ทำไมเล่าเราดา รา เอิงเอิงเอิง ไม่พระเงา ทำไม ดา พราวแพรว แวว ไม่เศร้า ทำไม เรา ขาดเขา นั่งเหงา ใจ คิดถึงคู่ คิดถึงคู่ ที่อยู่ไกล เธอไปแล้วตั้งเดือนหนึ่ง คิดถึง คิดถึงฉันไหม ส่วนฉันคิดถึงเหลือใจ จะสั่งฝากใคร ก็กลัวไม่ ถึง เลยสั่งรัก ฝาก ดาว ดาว ดวงหนึ่ง ว่าดวงใจ ไฟ คะนึง คิดถึง พี่ ขอบคุณค่ะ เลยสั่งรัก ฝาก ดาว ดาว ดวงหนึ่ง ว่าดวงใจ ไฟ คะนึง คิดถึง พี่ แล้วคุณแม่จับมือไม่ปล่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ Happy Birthday วันเกิดด้วยยออ่าเขาเรียกว่าอะไรคะ ล่วงหน้าใช่ไหมคะ ล่วงหน้าเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่สวยกันทุกคนเลยนะคะวันนี้ ได้ค่ะ ถ่ายรูป คุณแม่สวยกันทุกคนเลยนะคะ อะไรนะคะ อะไรนะ หนูไม่ได้ยิน คุณแม่สวย หมายถึงว่าคุณแม่ สวย อ๋อ สวย อะไรนะคะ อ๋อ เพราะว่าเป็นคนเมืองกาญ ก็เลยสวยนะคะ มีใครเป็นคนเมืองอ้าว ไม่มีเลยเหรอคะ อ๋อมีหนึ่งคนท้วนเลยนะคะ <laughs> เอ่อ อ่าไม่รู้จะคุยอะไรกันดีนะคะ ก็เขินๆอ่า เดี๋ยวฟังเพลงเพราะๆต่ออีกสักหนึ่งบทเพลงค่ะ ถูกความมนต์มองครอบครองมานานแรมปี ผู้บ่าวบน คนไกลอายบ่ยายดี ถนนหมายเลขสองสี่บ่มีรถอายผ่านมา ลอยความหลังยังฟังอยู่ ร้านข้าวขาหมู ข้างทางเคยนั่งมองตา เข้ากรุงทุกครั้ง เคยพานางรองทุกครา เกือบปีแล้วอายบอกมา นั่งกอดสัญญาเหงาใจ เป็นจึงได้ หรืออายมีใครกอดรอง น้องเป็นนางรองมันเชื่อเธอหรืออายรถเป้าขาหมู คงสู้หมูยอบ่ได้ทุกสาวคนยืนใจ หรืออายจึงได้ใจ ดำขอบคุณค่ะ วอนมนต์คลังเส้นทางสองสี่ ดึงอายคนดี เกินทวนความจำผู้บ่าวบอน คนไกลอายใจ ผู้บ่าวสาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นางรอ